รีวิวเรือไต๋เซ้นอ่าวอุดมลำใหม่ลำนี้ใหญ่นะครับ ใหญ่ยาวถึง 12 เมตรเลยทีเดียว เรือก็ยังจอดอยู่ที่เดิมที่อ่าวอุดมนี่นะครับกว้างใหญ่ไพศาลข้างบนตรงนั้นมีที่เก็บคันเบ็ดด้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี่ก็จะมีราวกันตก แล้วนี่ก็จะเป็นเก๋งไตก็คุมพังงาเองครับไต๋เซ้นด้านหลังนี่มีที่ปักคันมากมายเลยเหมาะสำหรับการลากเหยื่อด้วย และตรงนี้ก็คือบันไดขึ้นชั้น 2 ซึ่งข้างบนนั้นเป็นห้องนอนนะครับ แล้วก็นี่มาดูตรงนี้มีไฟไดหมึกด้วยเหมาะสำหรับคนที่ลงกลางคืนด้วย ตรงนี้เป็นห้องครัว แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเก๋งก็จะเป็นที่พักผ่อนนะครับ เราก็สามารถมานอนเล่นได้ แล้วก็จะมีห้องน้ำห้องน้ำที่เป็นชักโครกสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีฝักบัวนะครับสำหรับอาบน้ำกันด้วยชำระล้างร่างกายกันได้เลย ใครที่อยากไปนะครับลงเรือไต๋เซ้นไปเจอผลงานแบบนี้นะครับ ไปเจอผลงานแบบผมในวันนี้ ก็ดูรายละเอียดที่ท้ายคลิปเลยนะฮะมีรายละเอียดให้แล้วตรงนี้เลยนะครับ
Surprise! I'm back.